สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้า tarot ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันจันทร์ที่ สามสิบ นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ราชินีพระจันทร์นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ความสับสนความวิตกกังวลนะคะ หรือไพ่ใบนี้โดดเด่นในเรื่องของคำว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ความฝันที่ค่อนข้างจะแม่นยำเลยทีเดียว มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ เก็บความลับได้เก่งนะ เรียกว่าเป็นศิลานีนะคะ ให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะคิงเหรียญนะคะ คิงเหรียญเนี่ยบ่งบอกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะมีโชคเข้ามาความฝันจะให้โชคนะคะ รวมถึงไพ่คิงเหรียญบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารนะคะ ติดต่องานทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าการงานนี้ค่อนข้างจะมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ ชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียกว่ามีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับงานที่ตัวเองทำ หรืออยู่กับงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายนั่นเองนะคะ ราชินีถ้วยนะคะนะเรียกว่ารอบคอบนะคะ ระมัดระวังนะคะ ราชินีถ้วยเนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการได้นะคะ งานโรงแรมได้นะคะ หรือว่าเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนก็ได้ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องสำอาง เครื่องประดับของสวยๆงามๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานวันนี้มันมีความเบื่อเบื่อเหนื่อยๆนะคะ เซ็งๆเข้ามานะคะ แต่ถามว่างานที่ทำอยู่มั่นคงไหมมั่นคง บางคนอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้าย แต่ก็ยังไม่ได้มีในเรื่องของคำว่าการขยับนะคะ ขยับตัวที่จะเปลี่ยนหรือว่าจะย้ายจะทำอะไรนะคะ แค่มันรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งขึ้นมาเท่านั้นเอง การค้าการขายนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างนะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบคิดไอเดียใหม่นะคะนะกำลังทำสื่อทำโฆษณาวางแผนโปรโมทใหม่ๆอะไรนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานช่วงนี้อาจจะกำลังอยู่ในช่วงของคำว่าการรองานนั่นเองนะคะ ส่วนการเงินเหมือนที่บอกนะคะ จะมีโชคเข้ามามีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ support ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินก็ได้ค่ะ บางคนนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้การเงินนะ คุณผู้หญิงอาจจะหมดไปกับครีมเครื่องสำอางเครื่องประดับของสวยของงาของสวยๆงามๆก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของเข้ามาตกแต่งบ้านใหม่นะคะนะอ่า แต่งห้องนอนใหม่นะคะที่นอนใหม่อะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะการเงินไม่ติดขัดนะหมอฟ้ามองว่าค่อนข้างจะคล่องมือเลยทีเดียวนะคะหรือถ้าในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้รักมันเหงาเหงาไปนิดนึงนะคะเรียกว่า ชาววันอาทิตย์คุณอาจจะมีเรื่องราวเครียดๆนะคะเข้ามาทำให้รู้สึกว่าความรักก็ไม่ได้อยากจะสุงสิงไม่ได้อยากจะพูดอยากจะคุยอะไรกันมากมายนะคะบางทีนี่อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเลยนะต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของกันและกันหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยดูเหมือนมันมีบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือเข้ามานะคะคุณอาจจะมีคนคุยแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจนะคะหรืออาจจะยังไม่ได้เปิดเผยสถานะนั่นเองหรือตัวคุณเนี่ยนะคะเรียกว่า มีคนคุยเข้ามาแต่ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ชอบนะคะยังไม่ใช่ทั้งหมดนั่นเองนะคะสุขภาพชาววันอาทิตย์มักมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในร่างกายนะคะน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนะคะต่อมทอนซิลต่อมไทรอยด์นะคะกรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะหรือคุณผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกช่องคลอดมดลูกนะคะเป็นตกขาวเป็นฤดูขาวด้วยดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะในวันนี้มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างค่ะอย่ากังวลไปเลยกระแสการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเธอแล้วนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ หรือชาววันอาทิตย์วันนี้นะหมอฟ้าแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์นะคะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมรักษาศีลหรือจะนั่งสมาธิก็ได้นะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของคำว่าจะเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณนะคะสิ่งลึกลับลี้ลับนั่นเองค่ะมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์ไพ่หกเหรียญนะคะไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะเรียกมาเรียกว่าการเงินนี้ได้มาหมุนไปหมดไปนะคะตัวคุณเองนะคะอาจจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะหรือให้คำปรึกษาคำแนะนำนะคะกับบุคคลอื่นก็ได้นะคะหรือถ้าคุณติดขัดขัดสนมีปัญหานะคะก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์คุณได้ด้วยเช่นกันเรียกว่าหกเหรียญเนี่ยเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็เป็นทั้งผู้รับได้นะคะแล้วแต่ว่ากรณีแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะ Hanged Man นะคะนะเรียกว่า Hanged Man นี่อาจจะมีคนที่เขามีความทุกข์มีความเครียดอึดอัดไม่สบายใจเข้ามาปรับทุกข์เข้ามาอ่าเรียกว่าพูดคุยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียดแทนเขาทุกข์แทนเขานั่นเองนะคะ Hanged Man เนี่ยบางทีไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ทุกข์เรื่องราวของตัวเองนะอาจจะทุกข์เรื่องราวของคนอื่นหรือเรื่องราวของตัวเองเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะคะในเรื่องของความทุกข์แต่มันอยู่ในช่วงของคำว่าการรอคอยการแก้ไขนะคะการแก้ไขการเคลียร์การจัดการนั่นเองนะคะเรียกว่ามันมีทางออกนะแต่ดูเหมือนว่ามันต้องรอเวลานิดหนึ่งนะคะและ Hanged Man เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยนะชาววันจันทร์ จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังนะคะกระดูกสันหลังนะคะหรือจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกข้อเข่าก็ได้ด้วยนะคะ Wheel of Fortune นะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่แล้วนะคะจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะเพราะ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ Wheel of Fortune บ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองนะคะเป็นไพ่ของคำว่าการเวลาด้วยนะ กาลเวลาจะเป็นผู้คลี่คลายนะคะ ปัญหาหรือเยียวยานะคะ สิ่งต่างๆนะคะ อะไรที่มันดูแย่ๆ ดูเหงาๆ ดูเศร้าๆ ดูไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ เดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นว่าทำดีนะคะ ต้องได้ดีนะคะ แต่ถ้าทำผิดทำไม่ดีก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ การงานเนี่ยยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ อาจจะมีบ้างความรู้สึกเหนื่อย หรือว่าบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำงานมากกว่าค่าแรงนะคะทำงานเต็มที่แต่ทำไมหัวหน้างานไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าไม่ได้สนใจนะคะ อย่ามัวแต่เครียด อย่ามัวแต่วิตกกังวลตรงนั้นนะทำหน้าที่ของตัวเราให้ดีที่สุดนะคะ แล้วชาววันจันทร์นะวันนี้ตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามานะคะ การมองหาความรู้ใหม่นะคะ พัฒนาตัวเองใหม่ในหลายๆด้านนั่นเองนะคะ เรียกว่าอย่าย้ำอยู่กับที่อย่าหยุดกับที่นะคะนะต้องมีในเรื่องของการพัฒนานะคะ ฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ การเงินจะมีโชคเข้ามานะคะ อาจจะเป็นทุกขลาภนะคะ หรือว่ามีโชคแล้วมีทุกข์ก็ได้ด้วยนะคะ บางคนการเงินในช่วงนี้นะ อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งนะคะ มาต่อเติมบ้านมาซ่อมแซมบ้าน บางคนอยากจะได้ที่ดินสักผืนหนึ่งมาสร้างโกดังนะคะ อันนี้ก็ได้ด้วยนะ เพราะ Wheel of Fortune เนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับพวกที่ดินเปล่านะคะ เรียกว่าเอามาปลูกบ้านมาสร้างคอนโดอะไรแบบนั้นนะคะแต่ดูเหมือนใครที่กำลังอยากจะได้บ้านได้รถอะไรก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีก็แล้วกันนะ เพราะมันมีไพ่แฮงแมนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรุกดูความรักเนี่ยเขาเรียกว่าหวานอมขมกลืนนะ เหมือนจะทุกข์ก็ไม่ทุกข์สุขก็ไม่ได้สุขนะคะ เรียกว่าไม่มีอะไรที่มันสุดสักอย่างหนึ่งเลยนะคะก็ประคับประคองกันไปก็แล้วกันนะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะอาจจะมีคนเข้ามานะ แต่คุณก็อาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไร แค่รู้สึกดีนะคะ รู้สึกสงสาร แต่อาจจะยังไม่ใช่ความรักนะคะ สุขภาพนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะได้รับข่าวข่าวการเจ็บการป่วยนะคะไม่สบายของใครบางคน หรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ หรือช่วงนี้การเงินอาจจะหมดไปกับยูกยานะคะ รักษาโรคนั่นเองนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์บ้างค่ะ เธออย่ากังวลไปเลยทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ ใจเย็นๆนะ ถ้าช่วงนี้ชาววันจันทร์จะทำบุญนะคะ แนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับยูกยารักษาโรคนะคะ หรือทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุก็ได้นะคะนะทำบุญที่เรียกว่าเป็นการทำบุญแบบ ครอบครอบคลุมเลยนะนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยด้วยนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขสามและเลขศูนย์นะคะ หรือตัวเลขจากคนป่วยคนไม่สบายนะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารค่ะ ชาววันอังคารนะคะไพ่คิงดาบนะคะไพ่ใบนี้นี่เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความตั้งใจค่อนข้างที่จะเด็ดขาดหรือเด็ดเดี่ยวมากเลยทีเดียวนะคะ คิงดาบเนี่ยนะคะบ่งบอกในเรื่องของความตั้งใจนะคะ ความเพียรพยายามนะคะ แต่ข้างนอกสดใสนะคะ ข้างในนี้ความทุกข์เยอะแยะมากมายพูดไม่ได้บอกใครไม่ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างกล้ำกลืนฝืนทนนะคะ อึดอัดใจนะคะ พวกไพ่เดอะมูนเนี่ยนอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะ นอนดึกนอนดื่นนะคะ มีหลายๆเรื่องราวนะคะ ให้ต้องคิดให้ต้องกังวล หรือช่วงนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะเจอกับกระแสนะคะที่เข้ามานะคะ อาจจะทำให้ชาววันอังคารรู้สึกหวั่นไหวไปบ้างนะคะ เกิดความดราม่ากับสิ่งรอบข้างนะคะ หรือไพ่ใบนี้อาจจะเป็นเรื่องของคำว่าการถูกนินทาให้ร้ายใส่ร้ายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ The Moon เนี่ยนะคะ อ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟง่ายนะคะ ขี้น้อย ขี้น้อยใจนะคะ ขี้ระแวงนะคะ ขี้กังวลด้วยนะ หรือบางคนช่วงนี้นะคะ มันอาจจะแบบ สุ่มเสี่ยงที่จะ เป็นโรคซึมเศร้านะโรคส่วนตัวสูง โรคแพนิค โรคไบโพล่าอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แต่หนึ่งเหรียญนะคะ ดูเหมือนการเงินจะเป็นตัวแปรตัวแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างเลยนะคะ ในช่วงนี้ เลขหนึ่งนะคะ หมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรนะคะ คุณต้อง คุณต้องมีความรู้ในสิ่งนั้น ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำ หรือต้องศึกษาหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองด้วยนะคะ การงานนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าเหนื่อยแทบขาดใจกันเลยทีเดียวนะ หน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงนะคะ คุณจะคาดหวังพึ่งพาคนรอบข้าง สุดท้ายคุณอาจจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างมากกว่านะคะ หรือคุณอาจจะต้องไปช่วยเหลืองานคนรอบข้างมากกว่าที่จะรอให้คนรอบข้างมาช่วยเหลืองานคุณนะ ใครที่มีลูกน้องบริวารช่วงนี้อาจจะเหนื่อยๆกับลูกน้องนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าจะเอายังไงดีนะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นบ้างนะคะ อะไรที่ตรงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ ส่วนการค้าขายช่วงนี้ดูเงียบๆดูซบเซาไปนะคะ The Moon เนี่ยนะเรียกว่าอาจจะต้องค้าขายช่วงเช้ามืดหรือช่วงค่ำๆอาหารโต้รุ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินจะมีโชคเข้ามานะคะหนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นเงินจากท้องฟ้าเงินจากเทวดามีโชคเข้ามานะคะ บางคนเดินทางแล้วมีโชคก็ได้นะ เดินทางไกลแล้วมีโชค เดินทางไกลแล้วอาจจะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะ หรืออาจจะตัวคุณเองอาจจะซื้อของขวัญนนะคะ ของมีค่านะคะ เซอร์ไพรส์หรือว่าให้กับตัวเองก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ โชคลาภนะคะ ตัวเลขจากความฝันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้รักมันเหงารักมันเศร้านะ บางคู่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะรักเราไม่เท่าเดิม รักเราน้อยลงไปนะคะ เขาเปลี่ยนไปหรือเปล่า หรือว่าเราเปลี่ยนไปกันแน่นะคะ อันนี้ต้องดูให้ดีนะ เพราะชาววันอังคารนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวสักเท่าไหร่ ครอบครัวคุณเขาอาจจะกำลังงอน หรือว่าน้อยใจคุณอยู่ก็ได้นะคะ ยังไงก็หาเวลาให้คนรักให้ครอบครัวบ้างนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ดูเหมือนคุณจะไปแอบชอบแอบมองคนที่เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณไม่ได้สนใจคุณอยู่นะคะ สุขภาพเหมือนที่บอกนะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเครียดนั่นเองนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารบ้างค่ะ จงเคารพตัวเธอเองให้มากพอ เพราะเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขแปดและเลขหนึ่งนะคะ ชาววันอังคารวันนี้ถ้าจะทำบุญนะคะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะ หรือว่าให้อาหารสัตว์กุ้งหอยปูปลานะคะนะจระเข้นะคะ หมาแมวอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะ ต่อไปมาดูชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธ Justice นะคะ รอบคอบระมัดระวังนะคะ Justice เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของคำว่าการจัดการการวางแผนนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีนะคะ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการก็ได้นะ ศาลตุลาการได้นะคะ ห้าเหรียญช่วงนี้เหนื่อยกายเหนื่อยใจท้อแท้จังนะคะ หันมองซ้ายมองขวามันดูหดหู่ไปหมดเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าอาจจะเหนื่อยกับงานเครียดๆกับงานเครียดกับปัญหานะคะ ที่มีเข้ามานะคะ เรียกว่าไพ่ห้าเหรียญเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะ เหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะคะ เหนื่อยง่ายหอบง่ายนะคะ บางคนร้อนๆหนาวๆด้วยนะคะ อาจจะด้วยสภาวะอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ อาจจะมีการเจ็บเมื่อยนะคะ เจ็บปวดตามเนื้อตามตัวอยู่บ้างนะคะ ไพ่เจ็ดดาบนะคะ จะทำอะไรต้องรอบคอบระมัดระวังนะคะ เรียกว่าเจ็ดดาบเนี่ยต้องรู้หลบรู้หลีกนะคะ ต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างตรงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีนะคะ Justice เนี่ยค่อนข้างจะตรงนะตรงโผงผางนะคะ พูดจาห้วนๆนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ Justice นี่อาจจะแบบเผด็จการไปนิดนึงนะคะ ต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นหน่อยนะ ต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนบ้างนะคะ ในวันนี้อะไรที่มันตึงเกินไปมันก็ไม่ได้ส่งผลดีนะ และมีไพ่ดาบด้วยนะคะ ระวังจะถูกฉกผลงาน ถูกขโมยผลงานนะคะ ข้าวของอาจจะเกิดการตกหล่นหรือว่าสูญหายได้นะคะ หรืออาจจะต้องรื้อต้องค้นนะคะ งานเก่าๆขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาจัดการขึ้นมาสะสางนะคะ ปัญหาเก่าๆมันอาจจะวนๆเวียนๆกลับมาก็ได้ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรชาววันพุธต้องเพิ่มความรอบคอบจัดระบบระเบียบวินัยให้กับตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยชาววันพุธนะ เรียกว่าพยายามที่จะเก็บประหยัดอดออมนะคะ แต่มันก็มีเหตุให้ต้องเสียเงิน มีเหตุให้ต้องใช้เงินอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะคะ เหมือนจะเก็บได้เก็บได้สุดท้ายต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้นั่นเองนะคะ เรียกว่าต้องรู้จักที่จะหักห้ามใจตัวเองด้วยนะ เพราะว่าห้าเหรียญเห็นไหมนะคะ ห้าเหรียญเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าวันนี้ไม่รู้จักเก็บเงินวันข้างหน้าคุณจะลำบากได้นะคะ แล้วถ้าไปช่วยเหลือใครจะให้ใครหยิบยืมอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เรียกว่าเจ็ดดาบเนี่ยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเสียความรู้สึกกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือให้เขาไปแล้วได้คืนยากจังนะคะ ไม่กล้าทวงนะ แต่บางคนเนี่ยนะคะก็คืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ เรียกว่าอาจจะต้องช่วยเพราะว่า ปฏิเสธไม่ได้นั่นเองนะคะ ใครที่คาดหวังในเรื่องของโชคลาภระวังมันจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนรักมันเหงารักมันเศร้านะคะ บางคู่อาจจะมีความหึงหวง มีความระแวงกันเกิดขึ้นนะคะ หรือตัวคุณเนี่ยอาจจะกำลังจ้องจับผิดคนรักอยู่ก็ได้นะ เรียกว่าอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมนะคะ เขามีใครหรือเปล่านะคะ เปลี่ยนจากการจับผิดนะคะนะคนรักมาจับอามาเป็นในเรื่องของคำว่าใส่ใจเอาใจดีกว่าไหมนะคะส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะคะ แต่ก็มีคนเข้ามานะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ แต่คนเข้ามาจีบมาพูดมาคุยกับคุณเนี่ยดูเหมือนเขาค่อนข้างจะสถานะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ สุขภาพช่วงนี้ชาววันพุธก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ หรือพวกไพ่เจ็ดดาบเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับขา ข้อเข่านะคะ ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงได้ค่ะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธบ้างค่ะ บทเรียนสำคัญมักมาจากการเจ็บหนักเสมอ เธอจงเรียนรู้กับมันสิ่งต่างๆเหล่านี้สอนอะไรเธอบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขห้า และเลขเจ็ดค่ะ ชาววันพุธวันนี้ถ้าจะทำบุญนะคะ แนะนำว่าให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับพวกผู้พิการขาเทียมนะคะ ไม้ค้ำยืนค้ำเดินเนี่ยนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสค่ะชาววันพฤหัส Tower เลยนะคะ Tower นี่เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวมีเหตุการณ์ที่ทำให้ตกอกตกใจเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะ ฟืนไฟนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ เครื่องมือเครื่องใช้อาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมให้ต้องเสียเงินแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันบางคนเนี่ย Tower นะอาจจะมีในเรื่องของคำว่าคำสั่งนะคะคำสั่งยกย้ายแบบเร่งด่วนก็ได้ด้วยนะคะ อ่านได้ถึงการยกย้ายนะคะ ยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยยกย้ายที่ทำงานก็ได้ด้วยนะคะแปดเหรียญนะคะ การเงินนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่นะแปดเหรียญกับ Tower นะคะ มีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงิน มีแต่เรื่องให้ต้องใช้เงิน บางคนการเงินหมดไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ ก็ได้ด้วยนะ เคลมประกันเคลียร์ประกันนะคะ ไพ่แปดเหรียญเนี่ยการเงินส่วนใหญ่จะได้มาจากฝีมือความรู้ความสามารถของตัวคุณเองทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งขยันมากยิ่งมีเงินมากนะคะ ขยันน้อยหาเงินได้น้อยนะคะ เรียกว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะ ตั้งใจนิดนึงนะคะ ใช้ความความภาคเพียรความเพียรพยายามแล้วก็ความอดทนหน่อยนะคะ ไพ่แปดเหรียญเนี่ยนะ สิบเหรียญนะคะสิบเหรียญนี้เรียกว่าจะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ หรือสิบเหรียญนะคะก็อ่านได้ถึงจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินใครที่กำลังอยากจะได้บ้านได้รถนะคะ อาจจะต้องมองหาคนกู้ร่วมคนซื้อร่วมนะ หรืออาจจะได้บ้านมือสองรถมือสองก็ได้นะเพราะมีไพ่ Tower นะคะ อาจจะไม่ได้ได้ของใหม่นะคะ หรือสิบเหรียญกับ Tower เนี่ยนะคะ อ่านได้ถึงบางคนขายประกันก็ได้นะ ขายประกันสุขภาพนะคะ ประกันชีวิตนะคะ ประกันอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ส่งผลนะคะ วันนี้เด่นในเรื่องของการเงินนะ แต่ก็เรียกว่า คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ แต่เมื่อดูเหมือนจะมีในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระที่มันก็เตรียมพร้อมที่จะแบบเข้ามาแล้วหมุนออกไปได้เหมือนกันนะคะ การงานเนี่ยนะคะ เรียกว่าการงานต้องรอบคอบต้องระมัดระวังด้วยนะคะอาอาจจะมีเหตุให้ต้องแบบ หงุดหงิดใจนะคะ กับพวกเน็ต Wi-Fi หรือเครื่องมือสื่อสารนั่นเองนะคะ บางคนนัดกับลูกค้าเอาไว้อาจจะมีในเรื่องของการถูกยกเลิกการ cancel นั่นเองนะคะ ยังไงวันนี้ก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข เอกสารบัญชีนะคะ เพิ่มความรอบคอบ เพิ่มความระมัดระวังด้วยค่ะ การเงินนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ บ้านเลขที่เก่าๆจะให้โชคนะคะหรือถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ใครที่มีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่าคนกลางนะคะ สื่อนะคะ เข้ามาช่วยเคลียร์ช่วยจัดการนะคะทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจกัน บางคนก็เลิกกันไม่ขาดนะ ด้วยหน้าที่นะคะ ด้วยความรับผิดชอบนะคะ ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มีร่วมกันถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ สุขภาพช่วงนี้กินทานอาหารต้องระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียกันด้วยนะคะ หรือต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ตกจากที่สูงนะคะ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับพวกของร้อนๆนะ น้ำร้อนลวกนะคะ น้ำไฟฟืนอะไรพวกนี้นะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพฤหัสบ้างค่ะ ถ้าไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาบ้างเถอะ อย่าเก็บมันไว้เลยนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขแปด มีเลขหนึ่ง และเลขศูนย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์ราชินีไม้เท้านะคะ ราชินีไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังนะคะ กับในหลายๆเรื่องราวนะคะ ราชินีไม้เท้าเนี่ยเก่งฉลาดสติปัญญาดีนะคะ มีความรู้มีความสามารถนะคะ มีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้จักพูด รู้จักเจรจานะคะ เป็นคนที่เรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะหกดาบมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำหรือเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่ชาววันศุกร์จะอยู่ในคำว่าสภาวะความเป็นผู้นำนะ ต้องดูแลครอบครัวต้องดูแลลูกน้องต้องดูแลบริวารนะคะ และไพ่หกดาบเนี่ยกาลเวลาจะเป็นผู้คลี่คลายปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆ ที่ผ่านมาดูเหมือนหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวนะคะ แต่ดูเหมือนอะไรอะไรค่อยๆนะคะ ค่อยๆจะพัฒนาค่อยๆจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะ แต่ก็ต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะ หรือไพ่หกดาบเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับโทรคมนาคมได้นะคะเออนะคะ บางคนค้าขายอาหารสดนะคะ ของทะเลอะไรพวกนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าต้นทุนสูงด้วยนะคะแปดดาบนะคะ ช่วงนี้ก็มืดแปดด้านเหมือนกันนะ ปัญหานู่นนี่นั่นรุมเร้าเข้ามานะคะ ดูเหมือนจะเคลียร์จะจัดการแต่มันก็ยังไม่จบไม่สิ้นไปนะคะช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบวางแผนให้ดีจัดการให้ดีนะคะเรียกว่าบางอย่างต้องมีแผนหนึ่งแผนสองแผนสำรองเอาไว้ด้วยนะหรือช่วงนี้ตัวคุณเองค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะอาจจะมีบ้างการถูกนินทาให้ร้ายใส่ร้ายนะคะปิดหูปิดตาบ้างไม่ต้องไปรับรู้รับฟังในทุกๆเรื่องราวนะคะเรื่องไหนที่มากระทบและทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกเครียดนะคะปล่อยวางไปบ้างนะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะเรียกว่า ให้เนื้องานชิ้นงานเนี่ยนะคะเป็นคนที่แบบ ฟ้องนะคะในความเป็นตัวเป็นตนของเรานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่คุณก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือภาระที่สูงด้วยเช่นกันเหมือนที่บอกบางคนนะคะเรียกว่าหาคนเดียวเลี้ยงคนทางบ้านนะเพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยคุณยังคุณยังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่ามันค่อนข้างจะตึงๆนะคะแต่ถ้ามีในเรื่องของหนี้สินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณเคลียร์ได้นะเคลียร์ได้เป็นบางส่วนแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภถามว่ามีไหมมีโชคจากงานนะคะมีโชคจากงานมากกว่านะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะหรือว่าบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะคะต่างคนต่างก็มีเรื่องราวยุ่งๆของกันและกันนั่นเองนะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะสุขภาพนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงเลยนะคะเรียกว่าข้างนอกอาจจะดูแข็งแรงดีแต่ภายในนี้เหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวนะคะบางคนนี่ไอจามเป็นหวัดด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์บ้างค่ะ ฝึกฝึกนะคะฝึกทุกวันแล้วเธอจะชำนาญไปเองอะไรที่เราไม่ได้มีความถนัดไม่ได้มีความเก่งนะคะการฝึกฝนนะคะบ่อยๆนะคะจะทำให้เรามีความเก่งแล้วก็ชำนาญได้นะคะแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหกมีเลขแปดนะคะหรือตัวเลขจากทะเบียนรถเดินทางไปไหนจะซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ก็ได้ด้วยนะคะ หรือถ้าจะทำบุญชาววันศุกร์วันนี้นะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการให้ทานปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะแต่จะปล่อยปลาที่ไหนก็ดูด้วยนะว่าภูมิภูมิประเทศหรือว่าสภาพน้ำนะคะเหมาะแก่ปลาชนิดใดนะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์ค่ะชาววันเสาร์ไพ่ Magician นะคะนะผู้รู้นะคะชอบเรียนรู้ฉลาดสติปัญญาดีนะคะล้ำเลิศนะคะจะเกี่ยวข้องกับงานสื่อสารนะคะสื่อมวลชนได้นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดที่ปรึกษาก็ได้ด้วยนะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจามีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาเป็นที่รักของคนรอบข้างนะเรียกว่าบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับงานพูดงานบรรยายนะคะงานฟรีแลนซ์ได้นะคะหรืองานที่ต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลผู้คนนะคะในกลุ่มฝูงชนนะคะ The Lover เนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับพรีเวดดิ้งก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าธุรกิจกิจการงานในวันนี้ค่อนข้างจะมีความเจริญรุ่งเรืองเลยทีเดียวนะคะ ได้รับกำลังใจที่ดีจากครอบครัวจากคนรอบข้าง ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชา ได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบ เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะวันนะคะ โอกาสดีๆของชาววันเสาร์เลยในวันนี้นะคะ ที่ตัวคุณเองก็จะได้แสดงความสามารถนะคะที่คุณมีอยู่นะคะ หรือว่าได้แสดงศักยภาพที่ค่อนข้างจะเต็มที่นะคะ คุณจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างจากคนหมู่มากด้วยนะคะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ เดินทางไปพบปะกับลูกค้าติดต่องานไปประชุมไปอบรมสัมมนานอกสถานที่ก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าการค้าการขายวันนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ มียอดออเดอร์เยอะเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการเงินนะคะ เรียกว่าการเงินเนี่ยหาได้ตลอดนะคะ เข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะ การเงินของชาววันเสาร์ส่วนใหญ่จะหมดไปกับครอบครัวอาหารของกินก็ได้ด้วยนะคะ หรือหมดไปกับพวกหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้นั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการลงทุนที่ลงทุนไปกับความรู้นะคะ ส่วนความรักนะคะ โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะ แฮปปี้มีความสุข มีความเข้าอกเข้าใจกัน บางคู่มีโอกาสได้ทานข้าวร่วมกัน พาครอบครัวไปเปลี่ยนบรรยากาศไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ หรืออาจจะพาคนรักไปช้อปปิ้งก็ได้ด้วยนะ ส่วนคนโสดนะคะ ดูเหมือนจะมีคนคุยๆเข้ามานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยนะ แต่ชาววันเสาร์คุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักนะ คุณมองไปในเรื่องของงานมากกว่า เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ย เรียกว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนด้วยสักเท่าไหร่นะคะ สุขภาพนะคะ โดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์บ้างค่ะ หมดเวลาที่เธอจะไปตามห่วงใยคนอื่นแล้ว เวลานี้เธอควรหันมาใส่ใจตัวเองบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขหก และเลขศูนย์ค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ